สวัสดีครับผม หมออีกาหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม มาคราวนี้ก็เหมือนทุกครั้งครับผม รีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ครับผม ผมสั่งมานี่เป็นอะไรนะครับผม อือหือ ใบหน้าปกป้องเต็มหมวก อันนี้น่าจะเป็นพวกหน้ากากอนามัยหรือเฟสชิลด์อะไรพวกอย่างนะครับ ที่คุมหน้าคุมละตา ผมก็จำไม่ได้ ผมก็สั่งของเยอะเหมือนกัน เยอะจนไม่รู้ว่าตัวเองสั่งอะไรมั่ง โอเคครับ เดี๋ยวลอง แกะออกมาดู มันคืออะไรเอ่ย คนสั่งเองยังจำไม่ได้เลย แกะดูนะครับ หอมมาหลายชั้นมาก หอม อ๋อ โอเคครับ มันคือ มันคือเฟสชิลแบบคล้ายๆกับมนุษย์อวกาศนี่แหละครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองให้ดูเลย สวมยังไง สวมหัวลงนี้แหละครับ สวมแขน ไปไปมามามันจะกลายมาเป็น prop ผมอีกอย่างนะเนี่ย สงสัย ต้อง ถอดหน้ากากชั่วคราวไหม ไม่ต้อง ไม่ได้ครับ ต้องถอดหน้ากาก แหมกะจะเป็นอีกาหน่อย ไม่เป็น อึบ นะครับ ตัวนี้น่าจะ อือ อือ นี่มันจะคุมหน้าคุมตัวคุมหัวอย่างนี้นะครับ เหมือนที่ยับเลย รู้สึก รู้สึกเหมือน อยู่ตะวันออกกลาง แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ ก็ต้องลูดเข้ากับซิป แล้วก็จะมาปิดตรงนี้ โอ้โห ยับเยินยับยุยี่พอสมควร อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จริงมันต้อง ต้อง ต้องติดมาก่อนก่อนสวมสิ อือฮึ โอเค เดี๋ยวลองติดก่อน ยุ่งยากนะดูนี่ เอามาติดนะครับฝั่งไหน ฝั่งไหนอยู่นอกฝั่งไหนอยู่ใน ฝั่งนี้น่าจะอยู่นอกครับ โอเค เอาติด นี่ถ้าเกิดซิปแตกซิปตายขึ้นมานี่ได้ทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ยหรือก็อาจจะเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งคลุมหัวที่ไม่มีอ๋อแจ๋ว อืม โอเค ลองสวมดู ลองสวมดูนะครับ อ๋อ อือฮึ ผมว่า ผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะในการยึดตัวยึดหน้ายึดอะไรแต่ว่า เปลี่ยนหมวกดีกว่านะครับ ได้อยู่ดิ มันก็จะคุมหัวคุมหน้าลงมาอย่างเงี้ย เหมือนมนุษย์อวกาศ จับ แล้วก็คุมหัวเลย อย่างนี้ก็ได้ครับแม่ โอเคครับ ผมว่านี่มัน อือฮึ ไม่แน่ใจว่า คลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับเสียงเสริม ได้ยินหรือเปล่า อ๋อ ผมว่าโอเคเลยนะ อ่า คือพูดถึงเนื้อผ้าผ้าก็เนื้อดีมากครับผมตัววัสดุตัวอะไรนี้ก็โอเคมากนะครับผม ทุกอย่างโอเคหมดยกเว้นไอ้ตรงชิวตรงนี้เพราะการขนส่งเนี่ยอาจจะทำให้มันยับไปหน่อยแต่โดยรวมก็คือดูดีมาก ตัวนี้เหมาะมากครับออกไปข้างนอกเนี่ยโอ้โหไม่ ปกป้องทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเวลาหายใจอาจจะต้องใช้ หน้ากากอนามัยอะไรสักหน่อยแต่ตรงนี้พวกละอองอะไรต่างๆช่วยปกป้องเราได้ดีมาก ผมว่าคุ้มค่านะราคาเท่าไหร่เอ่ยนะโอเคจำราคาไม่ได้ ร้อยเก้าสิบหก บาทก็ไม่แพงเกินนะครับผม โอเค ร้อยเก้าสิบหก โอเคครับผมถือว่าเป็นราคาที่รับได้ นะ ไงเดี๋ยวใครสนใจนะครับใน Lazada มีขาย มีหลายร้านด้วยร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่ถูกที่สุดที่ผมหาได้แล้วนะครับผม ยังไงเดี๋ยว ก็ถ้าคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมหามารีวิวใหม่ครับส่วนไอ้ตัวนี้หาซื้อที่ไหนก็ไม่บอกครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่าในจักรวาลนี้มีของแบบนี้ขายครับผม โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ